ตำนานเอลิกอส ปีศาจหมายเลข 15 มาควิสแห่งนรก ผู้บัญชาการกองทัพปีศาจ 60 กอง นักวางแผนผู้รอบรู้แห่งสงคราม ปรากฏในร่างอัศวินขี่ม้า ถือหอก ธง และง่าว ผู้มีพลังเปิดเผยกลยุทธ์แห่งการศึก ก่อนที่มันจะเริ่มต้นเสียอีก ในตำนานหนึ่งใน Grimoire of Pope Honorius และบางต้นฉบับของ Dictionnaire Infernal กล่าวว่า เอลิกอสเดิมคือเทวทูตผู้รับใช้ภายใต้ไมเคิล เขามีหน้าที่คอยจัดระเบียบกองทัพสวรรค์ในช่วงสงครามแห่งสวรรค์ War in Heaven แต่เอลิกอสหลงใหลในศาสตร์แห่งการต่อสู้ จนเริ่มใช้กลยุทธ์ที่เกินขอบเขตของสวรรค์ เขาใช้ความกลัวและความหลอกลวงในสนามรบ จนถูกถือว่าผิดหลักแห่งเทวะ จึงถูกขับไล่จากสวรรค์ เรื่องเล่าจากยุคครูเสด บันทึกในศตวรรษที่ 12 จากนักเล่นแร่แปรธาตุชาวฝรั่งเศสชื่อเอเทียนเดอบลอเล่าว่า อัศวินดำผู้ขี่ม้าปีศาจเคยปรากฏต่อทหารในสงครามครูเสดครั้งที่สอง เขาเตือนแม่ทัพว่า อย่าบุกข้ามทะเลทรายในคืนวันศุกร์ แต่ทหารไม่เชื่อ สุดท้ายทั้งกองทัพพินาศ ต่อมามีผู้บันทึกว่า เสียงม้ากระทืบพื้นกลางทะเลทรายยังได้ยินทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง และเรียกเขาว่าเอลิกอส The Shadow Knight of the Crossroads